วิธีปิดจุดเสี่ยงภาษีย้อนหลังสรรพากร ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ แต่คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบภาษี แล้วอะไรจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นความเสี่ยงในอนาคตของธุรกิจคุณเรามาดูกันค่ะ ข้อหนึ่งถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการของรัฐ และรายได้ที่คุณรับจากการเข้าร่วมโครงการของรัฐเกินหนึ่งล้านแปดนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่จะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับผู้ประกอบการได้ ถ้าในการรับรายได้ตรงนั้นของคุณไม่ได้อยู่ในระบบภาษีของทางกรมสรรพากร เพราะคุณคงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าคุณได้รับรายได้มาที่เท่าไหร่ เพราะข้อมูลในการรับรายได้ต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาทางภาษีในอนาคตได้ค่ะ ข้อสอง ข้อมูลจากการที่คุณรับงานแล้วปรากฏว่านายจ้างที่จ้างงานของคุณหักภาษีณที่จ่าย และนี่ค่ะก็เป็นหนึ่งสาเหตุเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้หลายๆคนที่เข้าใจผิดอะค่ะ คิดว่าการที่คุณถูกหักภาษีณที่จ่าย เท่ากับคุณได้เสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว แต่ในแง่ของความเป็นจริงอะค่ะ คนที่นำส่งข้อมูลของคุณไม่ใช่ตัวเรา แต่มันคือนายจ้างที่จ้างงาน เขาเป็นคนนำส่งข้อมูลการรับรายได้ของคุณเข้าไปสู่ระบบของทางกรมสรรพากร และทำให้หลายๆคนวันนี้ค่ะ เจอประเด็นเรื่องของภาษีย้อนหลังจากการที่รับงานและถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้นะคะนอกจากนี้นะคะจะเป็นเรื่องของบางคนนะคะ มีการซื้อที่ดิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ ข้อมูลต่างๆพวกนี้ค่ะ มันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งอะค่ะ ที่อาจจะกลับมามีผลกับผู้ประกอบการภายหลังได้เช่นกัน เพราะเราต้องไม่ลืมนะคะว่าวันนี้กรมสรรพากรก็คือหน่วยงานของรัฐบาล ในการเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆค่ะตรงนี้เองอะค่ะก็จะมีข้อมูลนะคะอยู่ในระบบของทางกรมสรรพากรที่สามารถตรวจสอบแล้วก็เห็นได้อยู่แล้ว มันก็อาจจะย้อนกลับมาได้เช่นกันเหมือนบางคนบอกว่าวันนี้ตัวเองอยู่นอกระบบภาษีเลย ไม่เคยเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรเลย แต่คุณมีที่ดินเยอะมาก คุณมีรถซุปเปอร์คาร์เยอะมาก คุณมีสารพัดซึ่งตรงนี้ก็อาจจะกลับมามีปัญหากับชีวิตภายหลังได้เช่นกันนะ เพราะเราต้องไม่ลืมว่าณปัจจุบันนะคะ มันไม่ใช่เพียงแค่เจ้าหน้าที่สรรพากรที่เอามาใช้ในการตรวจสอบข้อมูลเรา แต่มันคือระบบ เอ ไอ และ เอ ไอ ตรงนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับผู้ประกอบการที่วันนี้มีรายได้แต่อยู่นอกระบบภาษีนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าอยากรับสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ